ผมผมช่างเก่งนะครับ จากร้านกังวานช็อปนะครับ ก็วันนี้ติดตั้งจอ Android ให้กับ Ford Ranger นะครับผมตัว XLT ตัวนี้เป็นรุ่น Ford T หก นะครับ Ranger ก็ตัวเดิมของลูกค้านะครับผมเป็นจอขนาด สี่ นิ้วนะครับ ค่อนข้างมัว แต่ก็ต้องการเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับผมตอนนี้ลูกค้าเลือกเป็นจอ Android ของ Alpha coustic นะครับ Ram สอง
Okay.
ROM สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวการเดินงานการเก็บสายยังไง เราถ่ายรับชมนะครับ เดี๋ยวไปดูสินค้ากันก่อนนะครับอ่านะครับผมสินค้านะครับที่ลูกค้าได้เลือกไว้ก็จะเป็นจอของ Alpha coustic นะครับ Ram สอง ROM สามสิบสอง เป็นชุดนี้เลยนะครับ งานของ Alpha นะครับผมจะเก็บด้วยสายจะเก็บด้วยผ้าทั้งหมดนะฮะ จะไม่ได้เก็บด้วยกระดูกงูนะครับผมสำหรับตัวสายของตัวตัว Alpha เองนะฮะเพราะว่า ในเรื่องของจำนวนปลั๊กที่เยอะนะครับทำให้การเก็บกระดูกงูพื้นที่ในการอ่าแนบไปกับตัวรถค่อนข้างน้อยนะครับเลยจำเป็นต้องเก็บเป็นเป็นผ้านะครับผมส่วนนี้
Okay.
เป็นชุดหน้ากากตรงรุ่นนะครับของ Ford T หก อ่าเป็นจอ ของ Alpha นะครับ สวยๆตัวนี้ทัชลื่นเร็วนะครับ เนื่องจาก CPU แปด core เนาะหัวอ่าน แปด หัวอ่านนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะจองเป็นตัวกล้อง BEST VIEW ด้วยนะครับ หนึ่งตัวอ่าเป็นกล้องชุดนี้นะครับ อ่ากล้องหน้ากล้องหลังกล้องถอยรวมเดียว รวมสามในหนึ่งเลยนะครับผมความละเอียดของกล้องอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ รองรับ เอ เอช ดี แล้วก็ ซี วี บี เอส นะครับผมสำหรับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวงานติดตั้งยังไง
Okay.
เดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับ โอเคนะครับผมก็ได้เดินสายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับจอ Alpha coustic นะฮะตัวนี้ก็มีสายกล้องถอยนะครับ มี ยู เอส บี นะครับปลั๊กมีปลั๊กซิมนะครับ ตัวนี้กล้องนะฮะกับไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้ปลั๊ก main นะครับ แล้วก็พวกเสาสัญญาณต่างๆนะครับผมแล้วก็พวกของปลั๊ก วิทยุนะครับ ได้ทำการต่อเสร็จเรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับ ตัวนั้นก็เป็นกล่องสัญญาณ จี พี เอส กับตัว สี่ จี นะครับ จี พี เอส สี่ จี นะครับ ไมโครโฟนอยู่ทางด้านล่างนะครับผม ตัวนี้กำลังเดินสายเนาะลูกค้าเพิ่มกล้อง BEST VIEW ไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับการติดตั้งตัวนี้นะครับ นะครับผมเรามาดูข้างล่างกันนะฮะข้างล่างก็ จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ใช้ระยะเวลานิดนึงนะฮะ ในการทำค่อนข้างนานเลยโอเคครับผมเดี๋ยวประกอบจอเสร็จจะถ่ายให้ดูนะครับอ่า นะครับก็เสร็จกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Ford Ranger นะครับผม T หก นะ
Okay.
ก็เป็น XLT นะครับ ติดต่อจอ Alpha coustic นะครับ Ram สอง ROM สามสิบสอง ตัว CPU อ่า CPU แปด core นะครับ ตัวนี้จำหน่ายที่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย หมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ อ่าพร้อมกล้อง BEST VIEW นะครับเรามาดูความคมชัดนะครับ ของตัวกล้องอ่า กล้อง BEST VIEW นะครับของเรา อ่าอันนี้เป็นกล้องหน้านะครับผมแล้วก็มาดูกล้องหลังกันนะครับ อ่ากล้องหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเชื่อมต่อเป็นกล้องถอยและกล้องบันทึกนะครับด้วยกัน เราเราลองดูเป็นกล้องถอยดูนะครับ อ่าครับผมกล้องถอยเนี่ยความคมชัดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หรือเป็นตัว เอช ดี ไอ Full HD นะครับผมความคมชัดความละเอียดสูงนะฮะอ่าเหมาะสำหรับตอนกลางคืนนะครับ ก็ตัวนี้เป็น เอ เอช ดี นะครับ ถ้าจอที่รองรับจะเป็น Alpha ตัว Ram อ่าสองสามสอง นะครับ ตัว ที แปด นะครับ ตัวนี้จะจะรองรับกล้องตัวนี้นะครับ
Okay.
เนาะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวดูตัวกล้องกันนะครับ ตัวนี้เป็น Ford XLT เป็นตัวรุ่นของ ที หก อ่ามุมกล้องนะครับจะติดอยู่ตรงนี้นะฮะตัวนี้ มุมกล้องจะติดอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดติดซ่อนกว่านี้เข้าไม่ได้นะฮะอ่าส่วนนี้เป็นรุ่นของ Ford นะครับ ของที่ใช้จะเป็น Alpha แท้นะครับผม ไม่ใช่ของ Alpha ก๊อปนะฮะตัวนี้ โอเคครับผมท่านใดสนใจก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณครับ